นะ ก็โอเคผลการแข่งขันนะ เพียงแต่ว่าจังหวะที่เราได้ลูกโทษแล้วเราจบไม่ลงอ่ะ จริงๆถ้าได้ตอนนั้นมันก็จะมีกำลังใจมากขึ้น แต่ก็ต้องชมเด็กอ่ะว่าทุกคนมุ่งมั่นจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็ ความพยายามก็ทำให้ประสบความสำเร็จ จริงๆครึ่งหลัง เราแก้ไขเกมก็ เกมกลับมาเป็นของเราครึ่งแรกอาจจะดู เด็กอาจจะกดดันนิดหน่อยนะแต่พอหมดครึ่งเราก็ได้คุยกันว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ก็รอจังหวะโอกาสเท่านั้นเองนะก็ถือว่า จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทีมนะนักเตะทุกคนหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะได้มีกำลังใจที่จะทำงานเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนมีอะไรไม่ทราบนะคือเล่นก็โอเคแต่ว่าเราก็ ยังไม่ชนะเพิ่งจะมาชนะแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานของพวกผมทั้งหมดแล้วก็นักกีฬาที่ทุกคนทำงานกันอย่างหนัก นะทำให้ ผลการแข่งขันมันออกมาอย่างที่เราอยากจะได้นะก็ขอขอบคุณครับ
อาจารย์ครับจังหวะเปลี่ยนโกข้ามนี่ยังไงครับ อธิบายหน่อย
ก็ ครึ่งแรกปัญหาเราก็คือตรงกองกลาง แล้วพอดีเรามี วันนี้ผมก็เสี่ยงอ่ะพูดง่ายๆเอาศูนย์หน้า2คนลง เพราะฉะนั้นมันก็ตัวต่างชาติ4คนมันได้4คนก็ ก็เลือกเอาอีกอร์กับ ดีไนลงเพราะฉะนั้นมันกองหลังหนึ่งคนแล้วก็ประตูมันก็ต้องสี่ ก็โชตะจริงๆเขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนแผนเล่นก็ต้องถอดเขาออกแต่พอหมดครึ่งเนี่ยผมดูแล้วว่ากองกลางเราดูจะเสียเปรียบ ก็ตอนหลังถึงได้เปลี่ยนโชตะลงไปเกมก็โอเคเลย นะแล้วก็ถอดดีเนออก ก็ทำให้อีกอร์ก็มีอิสระในการเล่นมากขึ้น เขาก็สร้างความกดดันได้พอสมควร
เอาแล้วตอนมันจะมีช่วงหนึ่งที่ เปลี่ยนตัวพลาดอะนาทีที่60กว่าๆ
อ๋อมันเข้าใจผิดกันครับคือเด็ก ตอนแรกเนี่ย แดนใจเนี่ยเขาเจ็บเผอิญ อภิศักดิ์เขาก็มาเจ็บอยู่แล้วอยู่ข้างสนาม นะเด็กที่ รายงานผลเนี่ยก็ เข้าใจผิดคิดว่าจะเปลี่ยนเจ้าเอ็กออกเซนเตอร์แต่ที่จริงไอออสมันไม่ไหวแล้ว นะผมก็บอกให้จะเปลี่ยนออสเพราะว่าเอาบอลลองลงไปมันก็ตำแหน่งมันอยู่แล้วไงนะคือแบ็คอยู่แล้วไง นะฮะก็ต้องเปลี่ยน พอตอนหลังเปลี่ยน X ก็ต้องกลับมา เปลี่ยนอีกทีหนึ่งเอาท็อปลงไปเล่น จริงๆก็ความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อย นะก็ต้อง อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องไปจัดการข้างในกันว่าเอ๊ะต่อไปก็ต้อง เด็กก็ต้องสื่อสารกับโค้ชให้นั่นชัดเจน ก็ผิดพลาดนิดหน่อย ครับขอบคุณครับ มีอะไรไหม <laughs> เหนื่อย